แซ่บอีกแล้ว แพท ณปภา อวดหุ่นเริดงานดีมองเพลิน ห่างหายจากการอวดภาพแซ่บๆไปพักใหญ่สำหรับแพท ณปภา งานนี้สาวแพทเลยจัดซะหน่อยให้รู้ซะว่ายังแซ่บอยู่นะจ๊ะ ด้วยชุดบิกินี่สีรุ้ง แล้วเล่นน้ำกับลูกชายในสระว่ายน้ำ งานนี้ด้วยความสวยของเธอก็สวยหนักมากอยู่แล้ว แต่ความแซ่บบอกเลยไม่มีใครสู้ได้เลย บอกเลยว่าดีดีต่อใจ ไม่อยากพูดมากเลย